ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เรียกได้ว่านะครับผมคิดว่าตอนนี้นะครับด้อมส้มหลายๆคนนะครับคงจะหัวเราะพวกนักการเมืองโง่ๆนะครับที่ออกมาร้องยุบพรรคประชาชนตอนนี้นะครับด้วยเหตุผลนะครับที่บอกได้เลยครับว่าเป็นเหตุผลที่ตลกเหลือหลายผมเองนี่นั่งหัวเราะนั่งขำอยู่อย่างมากเลยว่าไม่คิดเลยนะครับว่าเราจะมีพวกนักการเมืองนะครับพวกนักการเมืองที่จะคิดจะเข้ามาทำการเมืองแล้วโง่ๆแบบนี้นะครับดีแล้วครับที่ประชาชนไม่ได้เลือกนะครับคนเหล่านี้เข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชนไม่ได้เข้ามาเป็นสสของประชาชนเพราะแค่เรื่องแบบนี้นะครับยังทำเรื่องโง่ๆออกมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นนะครับไปร้องนะครับยุบพรรคประชาชนในเรื่องของนะครับสาขาไม่ครบนะครับซึ่งผมบอกเลยไอ้เรื่องของสาขาไม่ครบเนี่ยนะครับนะครับไม่ครบเนี่ยเขาบอกว่าไงตอนนี้มันครบแต่ที่ผ่านมามันยังไม่ครบนะครับก็ต้องถามว่านะครับแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีนะครับกกตเขามีการเช็คข้อมูลนะครับว่าพรรคการเมืองพรรคไหนบ้างที่คุณสมบัติครบเพื่อที่จะได้รับเงินสนับสนุนจากกกตในการกิจทำกิจกรรมทางพรรคการเมืองถ้าเกิดว่าพรรคนั้นนะครับไม่มีคุณสมบัติครบถามว่ากกตเขาจะให้งบสนับสนุนหรือครับอันนี้คิดหลักง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบอกว่าเอ๊ะเนี่ยก็แสวงบุญมีน่ะออกมาบอกอยู่แล้วเลขากกตออกมาบอกว่าตอนนั้นน่ะก็มีอยู่แค่สามแต่ตอนนี้ครบแล้วคำถามคือระยะภายในหนึ่งปีต้องให้ครบปีปฏิทินเนี่ยคือหนึ่งมกราถึง สามสิบเอ็ดธันวาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงนี้ถ้าเกิดสมมุตินะครับมีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองมีนะครับ มีอ่าแค่สามแค่สามสาขาคำถามคือ มีแค่สามสาขานะคำถามคือมันครบปีปฏิทินยังก็ยังอยู่ดีจริงป่ะเพราะปีปฏิทินมันคือสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับถ้าสามสิบเอ็ดธันวาคมไม่ครบนู่นปีหกแปดเขาถึงจะโดนนะครับยกเลิกพรรคอันนี้คิดหลักง่ายๆสารตะง่ายๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดรับบริจาคนะครับเปิดรับบริจาคบอกว่าเฮ้ยพรรคนะเพิ่งจะก่อตั้งพรรคเพิ่งจะได้ชื่อจะไปเปิดบัญชีบริจาคทันได้ยังไงเป็นไปไม่ได้พรรคของผมโหต้องสามเดือนไฟยังไม่ได้เลยอันเนี้ยผมก็บอกว่ามันคือการแสดงความโง่อีกเรื่องหนึ่งเหตุผลเพราะว่าอะไรพรรคเดิมของพรรคประชาชนคือพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลเนี่ยนะครับมีมีมาเกือบสิบปีแล้วนะครับที่เป็นพรรคเล็กนะครับถึงอาจจะไม่มีสสแต่ก็ทำกิจกรรมทางการเมืองมาเรื่อยและที่สำคัญนะครับเขาก็มีการเปิดบัญชีเอาไว้ซึ่งแน่นอนครับว่าพรรคการเมืองมันคือนิติบุคคลมันมีหมายเลขบุคคลเพราะฉะนั้นวันนี้พรรค พรรคการเมืองนะครับ เปลี่ยนชื่อจากพรรคหนึ่งเป็นพรรคหนึ่งแต่บัญชีธนาคารของพรรคเดิมใช้ได้หรือเปล่าล่ะครับมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมเพราะมันเป็นนิติบุคคลก็เหมือนกับเราเอาหลักง่ายๆเนี่ยเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนชื่อแต่ธนาคารที่เป็นชื่อเดิมเรายังใช้ได้อยู่ป่ะเราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมถูกต้องหรือเปล่าเอาคิดหลักง่ายๆแบบแบบสบายๆชิวๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซ้อนนะครับที่คิดเรื่องแบบนี้นะบางคนก็ไปยื่นยุบพรรคบอกเฮ้ยมันเร็วไป นะมันเร็วไปเนี่ยโอ้โหระยะเวลาไม่เท่าไหร่นะมาถึงก่อตั้งพรรคได้แล้วนะเอาชื่อพรรคได้แล้วทุกอย่างได้แล้วกรรมการบริหารพรรคเร็วไปนะครับนะครับตอนตอนนั้นนะครับนะครับตอนก่อนหน้านั้นก็บอกว่าหุ้ยพรรคอ่า พรรคก้าวไกลนะโง่เนี่ยก็จะโดนยุบอยู่แล้วไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรคำถามคือผมต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเขาไม่ได้โง่ครับเขาเตรียมพร้อม scenario ที่จะเกิดขึ้นว่าหากการยุบพรรคเขาจะต้องทำยังไงและถ้าไม่ได้ยุบพรรคเขาจะทำยังไงซึ่งเรื่องนี้ผมก็บอกว่าเขาเตรียมเอาไว้นะครับตั้งแต่ระยะยาวและที่สำคัญคือไม่ใช่เตรียมแค่ว่าวันนี้แม้กระทั่งชื่อพรรคการโดนยุบพรรคหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรแต่เขาเตรียมอะไรครับเขาเตรียมตั้งแต่ว่าวันนี้ถ้าเขาโดนยุบเขาโดนยุบพรรคปุ๊บคนที่โดนตัดสิทธิ์นั่นก็คือหมออ๋องนะครับเป็นสสที่พิษณุโลกก็โดนตัดสิทธิ์ไปด้วยแล้วต้องเลือกตั้งซ่อมเขาก็จะต้องส่งคนลงเลือกตั้งซ่อมแน่นอนครับเขาส่งคนไปสมัครไว้ที่พรรคถิ่นกาขาวชาววิไลก่อนหน้านั้นเพื่อให้ครบคุณสมบัติในการสมัครลงสมัครที่สสพิษณุโลกนั่นคือเขามีการเตรียมการทุก scenario เอาไว้แล้วแต่เขาไม่ได้มาบอกคุณแต่ว่ามันมีพวกนะครับนักการเมืองโง่ๆนะครับผมถือว่าผมเรียกว่านักการเมืองพวกนี้คือนักการเมืองโง่ๆผมนั่งดูแล้วผมก็หัวเราะนะครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับคุณกำลังนะครับแสดงความโง่มาให้ประชาชนเห็นนะครับคุณกำลังแสดงความโง่มาให้ประชาชนเห็นนะครับคนแบบนี้ดีครับมาแสดงความโง่ไปเรื่อยๆนะครับจะได้กระตุ้นนะครับให้พรรคประชาชนน่ะมีกระแสอยู่ตลอดเวลามีไอ้นี่อยู่ตลอดเวลาเพราะยังไงพวกนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเสียงหมาเห่านะครับให้มันเสียงดังแล้วคนก็หันมาดูว่าพรรคประชาชนเป็นอะไรแค่นั้นเองแต่ผมเชื่อว่านะครับพรรคประชาชนเขาเตรียมพร้อมเอาไว้หมดแล้วกับเรื่อง scenario นี้และถามว่าวันนี้นะครับจุดยืนอย่างหนึ่งนะครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้สิ่งที่พรรคประชาชนทำสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำนะครับความเดือดร้อนนะครับไปตกอยู่กับใครแน่วันนี้เขากำลังกระชากหน้ากากนะครับพวกทรราชทั้งหลายออกมากลางสี่แยกแล้วให้ประชาชนตบหรือเปล่าครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าโง่ซ้ำโง่ซ้อนโง่แล้วโง่อีกมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ